ซึ่งเธอได้เจอเรื่องเล่ามากมายทั้งเสียงหัวเราะทั้งเสียงเรื่องเล่าและเสียง และเสียงดังขูดประตูและ เสียงรบกวนและ ในภายในอื่นๆในหลังจากนั้น และกับที่อาจไม่มีใครอยากในอยู่บนโลก สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับ ช่อง Benz Night miss you ครับ ในวันนี้นะครับเราก็ มาอยู่ธีมรายการเข้าสู่โหมดรายการเล่าเรื่องผีนะครับ สำหรับในอาทิตย์นี้ คือผมต้องบอกก่อนว่าผมก็เพิ่งกลับ เข้ามาเรียนในมหาลัยนะครับ ซึ่ง ตอนกลางวันผม ลองอัดไปแล้วรอบหนึ่งแต่ มันไม่ work เพราะว่ามีเสียง รบกวนนะครับก็ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับเรื่องที่เรื่องผีที่เนื้อหาที่นำจะเอามาเล่านะครับก็มีชื่อเรื่องว่า เจ็ดเรื่องเล่า เรื่องผีสยองขวัญมาพร้อม ความหลอนแบบจัดเต็ม แหม ในเมื่อผมพูดเรื่องชื่อหัวข้อมาขนาดนี้แล้วทุกคนอยากรู้กันใช่ไหมครับว่า เนื้อเรื่องในเนื้อหาใน เจ็ด เรื่องเล่านี้จะเนื้อหาจะเป็นยังไง ถ้าอยาก ไปฟังผมเล่ากันแล้วก่อนอื่นนั้นนะครับก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe และ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆครับ ไม่ให้การรอช้าการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ พร้อมกันเลยดีกว่าครับ ปุ๊บ ในหัวข้อที่หนึ่งนะครับมีชื่อเรื่องว่า เรื่องสยองแขกวิญญาณไม่ได้รับเชิญ เรื่องเล่าในหัวข้อที่หนึ่งที่ผมจะนำเอามาเล่านะครับก็ เรื่องมีอยู่ว่า เรื่องสยองแขกวิญญาณไม่ได้รับเชิญ ซึ่งในกระทู้ นี้ นะครับก็ ในปีสอง ห้า ห้า แปดนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องย่อนะครับ ซึ่งเธอนะครับก็ได้เปิดกล้อง เอ็น เอฟ ที ได้คุยกับ ซึ่งในกับเพื่อนและ ได้ทำการออกไปซื้อของ ปรากฏว่าเพื่อนนะครับเขาก็ได้แคปรูปของ ของคนคนนั้นนะครับ หนึ่งได้อยู่คนเดียวไว้และเพื่อไป ซึ่งเธอนะครับก็ได้สืบเรื่องเล่า ในบ้านหลังนั้น ซึ่งมีคนตายและ ซึ่งวิญญาณเธอก็กลายเป็นเฮียนสุดตกและจงได้ท้าวิญญาณให้มาก และพูดว่าผู้หญิงตกหวย ขออะไรจะให้แล้วคน ซึ่งในเหตุการณ์นั้นนะครับซึ่งคนคนนั้นนะครับก็ได้ขอชีวิตเธอ ต่อมานะครับก็เรื่องย่อ สั้นๆในหัวข้อที่สองนะครับมีชื่อเรื่องว่า เป็นคำสาปบนดอย อายุจากปี ใน สอง ห้าห้าเจ็ดนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องย่อนะครับ เป็นชาวเขาและชาวดอย ซึ่งเขานะครับก็อาจจะมีความเชื่อหลาย ซึ่งในหนึ่งคำสาปนั้นนะครับก็ ห้ามเก็บ พืชผลกิน ซึ่งจนกว่าจะถึงฤดูเก็บเกี่ยวและจน ได้เมื่อ ซึ่งในตอนนั้นนะครับก็ เด็กตัวน้อยๆก็ได้เผลอได้เก็บพุทรา ได้กินเข้าไปใน ขนาดเดียวกันในขนาดนั้น และเพราะใน เมื่อความไม่รู้ ต่อมานะครับก็ในหัวข้อ ที่สาม มีชื่อเรื่องว่า สยองตึกพระรามสอง ซึ่งในกระทู้นี้นะครับก็ ในปีพศนะครับ สอง ห้า ห้าห้าแปดนะครับ สำหรับใน เนื้อหานี้ เรื่องย่อและพิมพ์และครอบครัวในเมื่อ เขานะครับก็ได้ทำการย้ายมาอยู่ที่บ้าน และหลังใหม่และตอนนั้นครับ อาแม่เขาก็ได้เจอบ้านหลังใหม่อาบ้านเล็กๆ ซึ่งอาแม่นะครับก็ได้เจอบ้านหลังใหม่ ให้กับอาพิมพ์พิมพ์นอน ซึ่งคนคนเดียวยืนยันว่าไม่ให้นอนแล้วแต่ เขาก็ได้เก็บเวลาสงสัยและทุกความสงสัยเอาไว้ทุกเวลาเที่ยงคืน ในหลังจากนั้น ซึ่งพิมพ์เขานะครับก็ มักจะได้ยินคนบิดลูกบิดเสมอ เขาก็นึกว่าพ่อ ก็ได้เจอของ ผู้หญิงผมยาวเธอภายในบ้าน ส่วนในหัวข้อถัดไปนะครับ ชื่อเรื่องประสบการณ์วัยจริง วัยเบญจเพส ซึ่งเป็นเรื่องย่อ ซึ่งกับทักว่า ให้ไปสัมภาษณ์งานให้ว่าเรื่องนี้ให้ เขานะครับก็ ให้เขาได้ไปทำบุญเยอะๆ หลังจากจะได้กลายเป็นเรา ในหลังจาก ซึ่งเธอนะครับก็ได้ได้งานนะครับ เขาก็ได้ปล่อยให้เธอ ไปอยู่คอนโดว่างงานและ อยู่ว่างไว้ ทำการไปอยู่ต่างประเทศ และเธอกับ ให้คอนโดหลังนี้ถึงกับให้ ซึ่งเธอได้เจอเรื่องเล่ามากมายทั้งเสียงหัวเราะทั้งเสียงเรื่องเล่าและเสียง และเสียงดังขูดประตูและ เสียงรบกวนและ ในภายในอื่นๆในหลังจากนั้น และกับที่อาจไม่มีใครอยากในอยู่บนโลก ถัดมานะครับก็ในหัวข้อที่ห้านะครับ ซึ่งชื่อเรื่องนะครับ โรงแรมหลอน เรื่องย่อซึ่งเป็นสมาธิให้การเดินทางให้ สมาชิกได้ไปพัก ซึ่งกลายเป็นโรงแรมในต่างจังหวัดซึ่ง ได้เจอเจ้ากรรมได้ตามไปพัก ซึ่งเป็นเจ้าของโรงแรม จากเจ้าของกระทู้ และได้เล่าเรื่องราวและสนุก ซึ่งสนุกและ แฝงตนและในตัว ซึ่งทำให้กลายได้ เป็นกระทู้ได้อีกสายเขาก็บอกว่าได้ได้ได้จนหลอนและจนไม่ควรพลาด ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องที่ผม เล่าทั้งหมดมันคือ เรื่องย่อนะครับ บ้านพักสยองขวัญ ซึ่งกระทู้จากในปี ในพศนะครับในปี สองพัน ห้า ห้า ซึ่งเป็นเรื่องย่อซึ่งเจ้าของกระทู้ได้ ทำการได้เคยไปทำงานและ ในต่างจังหวัดนะครับ และเธอก็ได้อยู่บ้านพักและเธอก็ได้ทำการเจอสิ่งแปลกๆซึ่ง มีคนจ้องดูจาก เพดานเพดานเออเพดาน จาก จ้องคน ซึ่งเธอได้ทำการเห็นเงาจากข้างๆห้อง และเธอก็ได้ยินเสียง คนเสียง โซ่หรือรับ ว่ามีคนมานั่งอยู่บนหน้าอกเธอ เออ แล้วหลังจากนั้นนี่นะครับ ซึ่งในขณะเดียวกันในยิ่งกว่านั้นคน เธอก็ได้เจออักขระ จากรถตู้ อักขระ จากรถตู้ในหลัง ดูและ ปรากฏว่าได้กลายเป็นหนัง เขาบอกว่าซึ่งได้กลายเป็นของไตหอนอุ้ย อุ้ย ไม่ใช่
What? What the fuck?
ซึ่งเป็นเรื่องราว ซึ่งเป็นของ ซึ่งกลายเป็นของไตโหงนี่นะครับซึ่งได้กลายเป็นของเขมรเออ ส่วน ในหัวข้อที่เจ็ดในหัวข้อสุดท้ายนะครับ กับผี ไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะ จากกระทู้ในปี สอง ห้าห้าสามซึ่งเขานะครับก็ได้เป็น ได้มีอาชีพได้เป็นนักบินซึ่งเขาก็ได้เป็นเจ้าของ จากกระทู้ ทุกคนอาจจะไม่งงเนาะ เออ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ เขาบอกว่า ซึ่งไฟครั้งนี้ เหมือนกับไม่มีไฟครั้งอื่นซึ่งมีเจ้าของซึ่งได้กลายมีศพซึ่งก็ได้นอนมาอยู่ในโรงนั้นด้วย ซึ่งได้กลายเป็นเที่ยวบินและระยะบินหรือบินอย่าง ซึ่งและในการบินก็ได้เกิดเหตุการณ์ดังแปลกๆและ ได้ดังพยาของในหลังจากนั้นครับ ซึ่งจบเรื่องราวและการใช้ชีวิตจะจบอย่างไร ซึ่งตามในไปในหลังจากนั้น โอเคเรื่องราวก็
A few minutes later.
จบไปแล้วแต่มันเป็นเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องย่อๆเออมันไม่ค่อยแบบสนุกหรืออะไรเท่าไหร่ ซึ่งเรื่องราวนะครับก็ ซึ่งเนื้อหาเรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมด บางหัวข้ออาจจะแบบว่าน่ากลัวมั่งไม่น่ากลัวมั่งแต่ว่าก็ อาจจะไม่ได้เรื่องราวที่ อะไรมากมายเพราะว่ามันเป็นหัวหัวข้อที่เขา ย่อมาไว้แล้วนะครับซึ่ง ถ้าใครอยากตามไปอ่านต่อในจาก ไปในเว็บพันทิปนะครับก็ เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง แต่มันก็ ยังได้ใจความนิดนึงอาจจะรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่ง และสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าหากว่าท่านที่ชอบรักกันชอบกันก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก กด subscribe และอย่าลืม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆครับ และ และสำหรับสัปดาห์หน้านะครับจะเป็นคลิปวิดีโอเนื้อหาเล่าเรื่องผีหัวข้อเกี่ยวกับอะไรนะครับก็ อย่าลืม ติดตามไว้ กันเยอะเลยครับ แล้วก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ในทิ้งท้ายนี้นะครับ มาซาตีมาซื่อฟัดผมต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับ ในคลิปวิดีโอนี้ สำหรับนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย